สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยบำใบใมื้นนี้กะเข้ากาอันย้ายบอล้วพี่น้อง่าย้ายบอนไปอยู่อ่ะอยู่ห้ยเตยเพื่อไมามาอยู่มือเดียวนึ่งอยู่นี่กะมาหาป่ามันมีได้ก็เลยแบบไปย้ายพี่น้องเก็บเครื่องแล้วได้ตอนนี้กะท่านหนอยู่ท่านามาแต่ทำธุระงอันนี้ ชมปลาแล้วกับปลาห้าวได้พี่น้อนงเง้ยนเท่านี้เสือแย่งกันเง้นเท่าชมปลานะเอาไปไว้รถก่อนอันนี้นนนปิป้งนกนกเบาไปไว้รถพี่ได้ไปเจอในซาวนนี่นะเงินไรบ่ พี่น้องย้ายไปอยู่เขาอะดื้อมนะจกไปอยู่ทนะี่เรื่อไปหาบอลเนนขอกินดไดๆพื่นะอะกำลังจะขึ้น กินหลายๆย,ยูนี้มันทีนี่ม,นามาหาป่ากับพไ,ได้ได้ก็ได้พอกินไ,ได้ไปบนไหม้เยอะหลังนี่ยเน็กีแข่ก่อนพี่น้อง ชูงอีเดียฮักเอาโยนงามอยู่ได้ฮักเอาเลยเด้เะห่ากันมือเฮยอมือเฮยหน่ายมืออีหน่ายเลยเฮ่ยใหญ่พ่นเฮอเอาเฮ่พเพ่นจะกินเนยะ เี่นเบกแก่อะไรนะแก่แล้วบอก่อนอยู่แล้ววะลงมาสีสารนี่พี่น้องซึ่งซึ่งมาสีสารตามทางที่เอาตามทางเนี่ยจัง

ข่าอารมตัวนะโจเล่นดีกว่าเฉยงูกลัวเห็บล่ะนี่ฮะมาโจอีกแล้วตัวนี้ไม่นาอมันมีไฟ่ย่นี้มโจงามนีนะ 越南，他家。 ลายเติบแล้วนเนาะลายเต็บแล้วไหวขี้จ่อยทั้งหมดไหวแห้งย่ำหย่ำนี้มันมันจะแห้งแหงมันผลยาเต็มแล้วหย่ำผลชาวบ้านนั้นมันโจ้เนาะตามมูนี้ชาวบ้นนะอยู่ตามทางแนี่ยนี่นะตามแบบหากะเกิดใหม่นะสาวโจ้ยู่ใด ตามทางไงวันนี้เราค่อยเอานะนยุงคบค่อยค่อยเอาแบบเอาบอยุงอาพาวละไรน่าไอ้ในพูดให้สาวโจเติบตัว,ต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 วนะยุงคบอีกดิว้าหมาอุงลยู่วันนี้ค่อย chỗ nó chỗ này đi chỗ, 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 đợi chỗ, đợi chỗ, đợi. Đợi Đi chỗ, chọn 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 có chọn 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 cái chọn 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 nào cái đó เอาจนวิทย์อันเคียวเคียวนะพัโดโยยังไงเนาะนไม่พอกนะกแกนะ่เป็นมะแล้วเนาะเป็น <c oughs> มะกันนี่มีดดิ้งมีดไปเลยหันเอ็ดเอ็ดเอ็ดอยู่พัดจะพานะ

กคนกายิก,กยิๆอยู่พี่รองกลางอันนี้ก่อนไอปุกลางไพ่ยางก่อน,น,อ,น,อ,นยอ,อยูตกหำอมันภาษากระดังไผ่อยู่ไอปุเยอะที่ดอทานไม้เอ็นอข้า,าพพระ ชันไหมไ้เด้บาพิษเราไหมนี่อันนี้ได้สะพอแล้วบอสประพัดเพิ่นเดินจัดขาจันค่า,า,าย่างป่าพี่น้องป่า,ข<ว>าเขากะมาขอมากวา่า <c oughs> แล้วเต้อือใช่ไหมได้พัดใช่ไหมาันนี้นะเนะ ทำอะไรกางค่ะทำนั้นแล้วชันเป็นยับยงบอไม่ใช่ไปรับคอยังมีเป็นคอยเป็นเพิ่อหรือเป็นชันนั่งห่างบอเห็นบอ ค่าตีจะนะจะประกาศตัดเลยหตอนนี้ก็จะขับไม่ได้พี่น้องประมาณห้าโมงละเรากายยุบบอนอยู่ข้าวบอนกัะบะพัดทีมชนทีมงานเ้ากับพเดียวไปหากินมาละไอดข้าวบอลนะฮะม่ข้าวบอนข้าวบอนข้าวเ้าวข้าวข้าวก็ได้นะต่อไปไม่รอดคอยเป็นแบบว่าเห็นนะข้าววะนะขอให้คนดียานนะนะโบเห็นนะตัด แ,แบบมีชีเต้าผพาบอนแบบนี้ชิ้นี้อันตรายมาห้องมูญญานี่สิอ่ะบ้านเมืองกูเพราะไงพี่จ๊ะชิ้นเขาเห็นนะครับเนี่เห็นจ้ะเห็นนกเห็นนกอนนก <c oughs> าซาไปชิดเบสเด้พี่น้องมาหอดแล้วก็เพิ่นไปเลยนะกับมหาล้านแรงนะผ่านเพิ่นกะไปตะหึงนะไปแต่ต้อนมาคู้ ไปอิตาเนมาทำคันนี้ไปนี่เลยนะเพื่อท่านมานะไปบ้านัอิตาเน,น,นมาไปน,นั่นแ่ะตอนเท่ามาอันดีตอนเท่าไงาอันดีนนไปยังแต่ตอนพุ่นละไม่เคยขึ้นรถน้ำเลยตอนอืมตอนย้ายบอดแล้วกันไม่ได้ขึ้นรถเลยยังไปหาแรงพาลงทางด้อมขำไม้ไม้อันนี้นะเฮาเท่ได้ฝัดทันทึกมือเนี่ย ฟัดมือกะเก็บเ็ดอันมือค่อยเก็บาเยเก็เอะเพราะเดอ๋ยคำละแมงใะห้องเย้ยเ้จักแมงคือแมงแมงเพือันแต่อดบอแมงตอดให้องเย้ยเ้ยนาะแมงตอดห้องเย้ยเย้ยเอดมันถ้าสามารถวันนี้องลงมาหาอ่าน้ำได้พี่น้องค้ำละ อับดึกยัมันหนาวคุณอาบฝนทันคำคุณมาอาบกันยันคะ ้วได้พี่น้องอาเง้นแล้วก็ไปหาซีสานก้อนเห็ดกินแรงก้อนหาเห็ดกินก้อนพี่น้องมันค้ำแด้นี่ค่ะหาเห็ดกินท่าเขาค้ำเลยอุ้าใบทาอยู่ยุ่นบอลกะยุงมันเลยเฮาได้พี่างกินฮะปัดดเ็นเกินมเด้โท่เตามกิน้เดียวหมดแล้วบังดูม อันนั้นมันเป็นต่ากี่ได้เ่ไดเช่อมองไงไม่ได้เชอกือนก็ได้คัรก็ได้ไมได้เช่อมองได้นอุดยุ่งเลยมันกับวิมินรุ่นเลยไเช่อมองยูฟุจขนาดพัดลงดีไปกินเพ่นี้อ๋อแกงเช่เพืนีหแกงปลาห้าวเวลาจะไม่ื้อนะแกงใช่กาแฟ เตะเตะได้พุ <a> ่นนะชนกพร้อมนกอันน like ั้นนกอันนั้นบ่วันใดแไ่ผ่านเพิ่นไปทันมาเนาะโอ้ตัวแต่ผานนำหัวนวดมาแคนี้เด้อกู้ชายว่าหัานอนปลาไม่หลายพุ่นหรอว่าคอยเตยดิกู้ชายพุ่นแล้วหายพุ่นรับจ้างเลยก็มานำแล้ววัวเขาผ่านแล้วเนาะวัวเขาเอ็นเดียวอยู่จ้าเอ็นมาโดนคอยเตยเดือดคอยเตยนะกระชุนลายเขาว่าปลาไม่ไล่พุ่นเลยพี่น้อง จานจานเท่ากันในลายไมีได้ลายเลยนีนีด้ชำนีหนึ่งพอแกงอยู่แล้วเนาะน้อยนมันน้อยพี่น้องมันน้อยพันแย่พีนพ่นอ้องเอาไปแกงเลยแกงเซอรนกระแตนแกงเส,อ,อ,กเกงเสอกระแตพี่นอ้องกระแตตัวนึเนละนูไวนูไวยันไม่ได้แกงเซอร์ละยันเมาหาหนึ่งเข้าก่อนนะ นึ่งข้าวแล้วผู้ยังแกงกะข้ากะใบซานแล้วได้คือดองหานี่เข้าก่อนบันเริ่มดึกแล้วได้แต่จะได้นอนประคอดนึ่งข้าวอิ่มแล้วกะอ่าเล็ดอันข้าวเพ็ดกิ่นนึ่งข้าวก้าวซุกได้ยังไม่ใหดกินกะใช่ป้ะปลาเฮาเฮาค่ะก็ลีนัวตัวพัดตัวพัดแันห่าก็เป็นปลาเฮาล่ะก็เขาเฮาป็ลาเขาเนี่ยไปนี่ ปลาัดอันดังไฟกลุกึงตอนขึ้นมาอมน้ำนะ,ะชุกเลยปลา่ปะปลาหาวปลาหาปลาลาบปลาหาวปลาหาวปลาแหงบ่ซะปลาแหงุคนเปลนเราเปลี่ยนอาชีพองไปน่งข้าดเพือปลาฟัดนึ่งในพี่น้องวนนี้ปาฟัดเป็นเสเข้าตปวนหนึ่ง ah. ี่พ so ูมพูหมดลว เขาหามเสือเขอรดเขาหิงนึงแค่เขางนึงแล้เสือทะเลบาตทะเลบาได้ยไปตัวนึงเสือบีไดบ่นนะไปเพนะไปเพอกงเโดดบ่กินขี้เด้อกินเีเด้พาเอเองทั้งนั้น ปราผัดหนึ่งเข้าได้มือนี้คือตะพันแล้วเบิ่งกพอไปกันกินตะบบค่ะผักกะเตะแกงแเนาะแกงก็ตัวเดียวไวละนูวยกันเชื่อว่ายันยันมั่งจักอันเขียนเก็บมาเชื่อแล้ว <laughs> ยูนี่นาจสากพอเห็นยูนี่ค่อยพักอันน่ะค่อยสวยันดินขวันจีขเขาทุกเราไหวกันหอขึ้นแก้าบอันนั้นใช่เมื่อวเราคมมแล้วเออึทมมือมันเกือบทีเกือบมือตกยจ ตัที่เจงลึตอ่ะกออาไม่ได้กิน,น,โน,โนหงกนหรอะตอนเกนใจ <c oughs> มีลายชลไหมมีลายชลไหมไม่ได้เกงแค่เมื่อแรกเนั้นจะรอยร้อยแกงหมดเอาเดี๋ยวหรอ มาคิดเจอแล้วก็ทามาคิกัดกระดใหนมาคิดกดต่งบ่แกงเชื่อมเดียวเลยได้พี่อ้อมมันมีผมเนาะเนาะสารมจะไดีเอได้แต่ได้ยันเค่ชื่อเนาะหวานเม เรกินช่องคาบล้วตเช้านี้นะเขาเก่าใช่ไหมเไม่ไม่มีเขาเก่าเนีไหกินคือแบบคือเขาเก่าคล้าย เขาหาเขาน้าให้เขานาเขาหายเขาเหงอกเขาเหแกเขากะค้างอะไรพี่น้องนี่อิ่มอยู่บ่ยกทื่นเลยอิ่มยกทื่นยกทื่นอันนี้มาทื่นนะทื่นที่ทงนี้นะบ่ด้อิ่มกับยกทื่นเนาปลาแห้งก็ปอบตำมะโทแคบแล้วเนาะยังตำมะโทอีก ตักไฟลูกๆเดียวกระซุกฝม่ีเงินบ้าเหอปลาแห้งกินกับตำาโทุแเสบขนานาต้มมะทกกบปิงปลาพร้อมตำมะทุอ้อมกระแตชนกปิงปิ่งสมปลาอซองห้อวะนะอซางห้อนะว่จาบได้ ทำบ่นี่กินชบปว้าหอมนี่กินดิบก็น่าจะได้ทำเลยได้เลยขุละคือขุแล้วน่ะฮะน่ะขู่ถึงต่อห่านขุละอ่าไม่ต่อถึงห่านจะขุอีกขุเลยได้ค่อย,ดดยปุงก็ได้ปุ่งเลยปุงเลยอะไรกันครับผล,ล่ลลละอืมน้ำกรไยาดลงนะอยาจะเห็นไว้นะ ปิงสมปิงปิงสมปลาปิงปลานะมันไหมแล้วบอไหมนะไฟแห้งเงี้โอ้ยังไดเจ้าแป๊บเดียวนึงยังแต่ปิงสมนี่ปิงสมชัวร์กับประจำทงพไวลูก็ได้พี่น้องภาษาปงละานขนาอ้ยากนากเป็นแเง้ยไสาวเนี่ยเปนความจตลดมาความ ขแต่แซ่บปีเนาะพวดน้ำนี่แหละเป็นตาโน่ไอ้ดิน้ำน้อยๆคนๆนี่แซ่บบอขนางได้คั่วเบงซิมมีชั้นซิมเปาเนาดอกเปล่าน้อยน้อยกว่าน้อยบ๊วดอกเปล่าเลยกันเปล่าละหน้าตำทูได้มือนี้กันใกล้อยนั้นบอกขึ้นคนใกล้พีมือนะได้พี่น้องมือนี่คือหน้าตำเนี่ยจากเพื่อนเยอะมั้ยยังไม่เยอะจะไปวิทัน เชื่อเพิ่งโนูนะเช่อเพิงนูอ้าวคอยตามแต่เธอกันเชื่อประแดดปุงวันน่ะคอยมีเชื่อได้เกิดเลยชุดคอยชอบเบิงโลเอเธอเบิ้งขัเขมด้ชุดคอยเพชรได้เพชรแ่บลงเองลัปุกไปเตาดีคใจจโท่ถึงที่มือนำกอนอัเพอ

นายลืมปนะโอ้ยลืมจานจังเล่นเนาะเปิดตำทูเธอเดียวนี่จ้ะตำตลอดอยู่บ้านเปิดตำนายลืมจะมาจักเปิดตำเฮะมัดไปเลยหยอดข้าวมันม, <c oughs> มากครับ ประชาชนชวนนอนนี่นี่พอดีแหละตูดหลวงพ่อหลงเก็บได้ลงพ่อควจะขุดกรอบคักรีปังอ๋อหล้งพันลงทางบ่นาโมนะวันไปยูชิอกะรุ่นอินเตอร์จิโร่บ่รุ่นเนี่ยพันลงทางเห็นแล้วมาเลยป่านี่มีเพอก้ามาเลยพันยังลงเลยพันยังลงในป่านี่เพก้ามาเนา มาขึ้นว่าคมจะมดมามีมาใชาไหมนี่วะจะพูเจ้ะฝาเจ้ากระถางฝาไม่กินข้าวแรงน้ำรุ่มลานได้ได้ยังกินจกขึ้นมันนี่ก็ได้ทานเากันแล้วใช่ไหมแล้วแล้วพี่น้องตำโตแล้วก็ปิ้งปลาแงแกงนี่แกงกระแตเชิญน้ำเชิญเชิญเชิญสารแล้วก็นกพร้อมเชิญเดียวอันนี้น้ำส้มปลาพี่น้องโอ้โอ้เธอรับก็ตก ชมป่าชมปาแต่ว่นีเนาะงอยตุ่มเมาพี่น้องกินข้าวกินข้าวนเดียวข้าวฮมที์พมผ้าไมลอกประพัแซ่แแซ่แ่แ่รัเดึกคือเก้าบอมียังบีดึกเด้มเลยชั่งโมงนทาเงคนรจ้าไว้นางงานจ้บอกมันน่ะนกเป่า ตัอนี่เอตุลัคขามได้ข้อมือก็เยอะกว่ายี่ว่กก้าวจิงใจช่วงนี้มก็ได้ช่วง้นามันก็มเนช่วงนี้ไปมีเห็นเล้เี่ยจอยู่บ่อยเลยนพ้าน้ำมาแลี้ยงเลยขอบคุดครับขบคีครับ ครับมาล้ว้็งลูนอย่าครับครับดูด้วยมันชันะเธอรสตามลื่นม่นนครับนะแล้วก็แล้วก็คือว่าลนกองบันสะ่ยู่บงเือนกคอคือื้อเหี่ยวนั้นลอกคอืนดินมันไปตาเอบบกะไรสโอ้ย เดี๋ยวพอตัวกินข้าวกันพี่น้องคลิปนี้ก็เอาชิปนี้ละเดี๋ยวพอกันคลิปใหม่เด้อสวัสดี